ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม กับบ่าวมีคนบ่หมาน ฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ช่องบ่าวมีคนบ่หมานเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีก็ทยอยลงคลิปอยู่เด้อครับเด้อ เป็นช่องใหม่ เฮาต้องสำรองไว้พี่น้องผม ตามที่พี่น้องสมาชิกเฮาแนะนำล่ะพี่น้องผม ช่องบ่าวมีคนบ่หมาน เป็นยูทูบช่องใหม่เนาะครับเนาะ เอา กะฝากนี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีสิคอยทยอยลงคลิปให้ ฝากเข้าไปติดตาม ฝากเข้าไปซับนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไป บ่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้อง เชื่อบ่ ตอนนี้ตี 5 ตี 5 นิดๆ แล้วสิสอดแจ้ง ตาบ่าวมีสิไปยิงหนูให้เบิ่ง บ่เป็นหยัง เรื่องของเรื่องคือมื้อคืนบ่าวมีโพสต์มาตี 2 กว่านอนบ่หลับเลยพี่น้อง มื้อคืนเป็นมื้อที่นอนบ่หลับเลย บ่าวมีปวดท้อง ปวดแบบหน่วงๆ ปวดหม่องกระเพาะเฮาเลย ปวดหน่วงๆ แล้วมีความรู้สึกบ่ดีพี่น้อง ว่ากระเพาะเป็นแผลหลายคักบ่ สุขภาพแย่อีหลี แต่ถามว่าต้องไปบ่ ต้องไป เพื่อพี่เพื่อน้องเราก็ต้องไปพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งว่าสิได้บ่ได้ เอา ไปเลยพี่น้อง ไปเลย คลิปนี้เป็นคลิปที่สิบ่เว้าหลายแล้วก็ไปส่องส่องส่อง พ้อก็เอา บ่พ้อก็บ่เป็นหยัง ลงไปตะพีเลย บ่วงถืกยาก ลวดมันแข็ง ปิดเสียงพี่น้องไป ขวดใหม่ๆ อยู่ มันบ่แล่นบ่วงเลยพี่น้อง บ่เข้ากองข้าว บ่เข้ากองข้าว บ่ผ่านบ่วง แต่ว่าฮอยกัดนั่นกัดนี่ใหม่ๆ อยู่ เข้าเบิดพี่น้อง เข้าเบิด บ่เห็นหนูเลย เดี๋ยว มื้อแลงเอาเข้ามาอ้อยใหม่ครับผม มื้อแลงเอาเข้ามาอ้อยใหม่ บ่าวมีมั่นใจอยู่ดอกว่าได้โตแน่นอน ตี 5 ไปยิงนกใหญ่กันเฮา ไปหายิงนกใหญ่กันเนาะพี่น้องเนาะ เผื่อได้ ฟ้าแจ้ง เฮ้ย แต่เก่ามันมีเสียงมีใดอยู่เด้ แต่เก่ามันก็โตดโปดอยู่เด้พี่น้อง เป็นหยังบุนี่ แต่เก่าปากฮูจั่งซี้ก็นั่งอยู่ปากฮูโลดแหม ยามมา ปีนี้หนูน้อยครับ มันแคะ คันขายแพงหรือว่ามาขอซื่อๆ แล้วบ่าวมีขอค่าน้ำมันนิดๆ หน่อยๆ อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ มันหายากอีหลี ปกติก็ให้กันฟรีนั่นล่ะ มื้ออื่นวางแผนใหม่พี่น้อง มื้ออื่นวางแผนใหม่ ก็คือ กองนี่ก็เบิดข้าวแล้ว ข้าวเบิด แต่บ่ฮู้ว่าหนูน้อยหนูใหญ่ ต้องวางแผนใหม่ครับ ต้องวางแผนใหม่ เอา บ่เป็นหยัง ผู้ลางคนก็บอกหัวค่ำ แต่ว่าบ่าวมีว่าเวลานี่แหละครับ ดีสุดละ ไปเอานกใหญ่ บ่วงบ่ผ่านเลย เนี่ยแหละครับ คันหนูใหญ่ คันมันมีประสบการณ์แล้ว มันอยากได้ยาก แต่ก็บ่เหลือบ่ากว่าแรงครับพี่น้อง บ่เหลือบ่ากว่าแรงเนาะครับเนาะ สิไปเอาไสบาดนกใหญ่ ก็ต้องถ่าแจ้ง แล้วก็ออกไปท่งพี่น้อง ออกไปท่ง ตรงพี่เตี้ยหมู่นั่นแหละ พลาดแล้วก็หาใหม่ สไตล์บ่าวมี บ่ยอมอยู่แล้วพี่น้อง คือหนูเนี่ย หนูธรรมชาติมันหาได้ยากพี่น้อง มันหายาก หากินได้น้อยลง ก็จำเป็นต้อง คันมีหม่องใดเฮาก็อ้อยเข้าไว้แบบนี้แหละครับ หนูจั่งบ่หนี แต่ว่าเฮาสิเผชิญหน้ากับมันได้มื้อใดนั่นก็มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะครับเนาะ ตามประสบการณ์ แต่บ่าวมีได้อยู่นี่มาก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวแล้วพี่น้อง แต่ได้อยู่นี่มาก็สี่ตัวแล้ว บ่รวมตัวที่มันขาดมันหลุดเด้อ มันก็ย่อมต้องหายากไปหลีแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องอดเอา เอาไปเฮา ไปลุยสายนกใหญ่กัน พี่น้องผมไปวื้อกับโคกบาดนี่ ยังตัวหนึ่ง ยังตัวหนึ่ง ยังตัวหนึ่งพี่น้อง ยังตัวหนึ่ง มันเห็นมันเงี้ยงมันกินข้าว ครับ เพิ่นว่าเพิ่นเสียดายข้าวว่าซั่น ค้างพี่น้องผม ค้าง ค้างเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ เดี๋ยวบ่าวมีซูมให้เบิ่งคักๆ ค้างพี่น้อง ค้างเลยครับผม เอาจั่งใดดีบาด มีสาวบ่อ้าย มีสาวบ่ เอา สวยแล้วพี่น้องผม เฮ็ดจั่งใดดี ตกแหม ค้างอยู่ดี เอา ตก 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 พี่น้อง ตก ตก อยู่ในป่องพอดี พอดีเลย คาป่องพอดี เอาจั่งใดดีล่ะบาดพี่น้อง ดิ้นอีกเนี่ย โอ้ เอา ต้องไปหาสาวพี่น้องว่า ต้องไปหาสาว นี่ละงานหยาบ เขาเอิ้น คือกรณีจั่งซี้ เพิ่นตากข้าวอยู่หั่นนะครับ เพิ่นตากข้าวอยู่หั่น บาดนี้ เพิ่นมีความรู้สึกว่านกมันไปกินข้าวเพิ่นหลายนะ ว่าเอามาเอาออกแหน่ ก็มาออก บินออกบักหลาย จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ค้างละ หาสาวก่อนพี่น้องผม เอา แฮงบ่ได้เลยบาดนี้จิ ห่วย เรียบร้อยเลยกูบาด ค้างพี่น้องผม จนปัญญา ไป เดี๋ยวจะให้โกมิดเอาสาวที่มียิมมาต้อยเอาพี่น้อง โอ้ <laughs> โอ้ สวัสดีครับ ผู้เพิ่นฮ้ายเพิ่นก็ฮ้าย เพิ่นบ่เข้าใจว่ามันไปกินข้าว แตกออกเป็น 10 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ